โอ๊ย
เฮ้ย
เฮ้ยพี่ไม่ต้อง
เอ้าทำไมอะคะ
พี่เปิดร้านใหม่อ่ะพี่ไม่รู้อะไรซะละ เย็บป้านั่นน่ะปากร้ายจะตายใครๆเขาก็เกลียดแกกันทั้งนั้นแหละ
แต่ว่าตอนนี้ป้าเขาเจ็บนะคะไม่ช่วยไม่ได้อะยังไงก็ต้องช่วย
เตือนไม่ฟังเดี๋ยวก็รู้
ป้าคะไหวไหมคะหนูช่วยนะคะ
โอ้ย โอ้ย หยุดนะนี่เธอจะทำอะไรหน่อยคิดจะขโมยเงินฉันเหรอนางมิจฉาชีพ
ไม่ใช่นะคะคุณป้าคือหนูอ่ะจะช่วยเก็บคืนคุณป้าค่ะ
ไม่ต้องทำมาเป็นพูดดีคนสมัยนี้ไว้ใจไม่ได้หลีกไปฉันจะเดิน
อ้าว
พี่ เห็นไหมฉันเตือนพี่แล้วพี่ไม่เชื่อฉันเอง
แม่ เอานั่งก่อนครับ
โอ้ย โอ้ย
แม่เป็นอะไรมาครับเนี่ย
ก็หลมมาสิแถมยังไม่มีใครช่วยแม่เลย
ก็แม่ไปด่าคนเขาไว้ทั่ว คนเขาก็กลัวแม่กันหมดแล้วครับ
แกจะมารู้อะไร ตอนแรกอ่ะมันไม่ช่วยแต่พอมันเห็นกระเป๋าแม่ตกอ่ะมันก็รีบเข้ามาช่วยกันใหญ่เลย
เอาเถอะแม่ เดี๋ยวผมไปหายามาทาให้นะครับ
ก็เพราะแกนั่นแหละ ไม่รู้จักหาสะใภ้ให้แม่สักที ถ้ามีสะใภ้อ่ะแม่จะได้ให้เขาพาแม่ไปไหนต่อไหน แม่จะได้ไม่ต้องไปไหนคนเดียวแบบนี้
แม่อย่ามาพูดเลยครับ ผมพาแฟนมาไหว้แม่กี่คน แม่ก็ไม่ถูกใจ แถมยังตั้งป้อมรังเกียจเขาทุกคนเลย
ก็แกหาแฟนไม่ได้เรื่อง แม่บอกแล้วไงว่าคนที่จะมาเป็นสะใภ้เจ้าของตลาดอย่างแม่น่ะ ต้องเป็นกุลสตรีเท่านั้น
แฟนผมมาเป็นกุลสตรีทุกคนครับ แต่แม่ก็ไม่พอใจสักที
กุลสตรีอะไรพูดก็เสียงดังแต่งตัวก็โป๊ยังกับผู้หญิงหากินแน่
นี่ไง แม่ก็เป็นซะอย่างเงี้ย ถ้าแม่อยากให้ผมแต่งงานนะครับ แม่ก็ไปหาสะใภ้มาเองแล้วกัน
ดูทำสิ พูดไม่กี่คำก็เดินหนีแล้วแม่พูดจริงไหมล่ะ ถ้าปล่อยให้หาเมียเองก็ได้ผู้หญิงที่คอยจับผู้ชายนั่นแหละ ทำอะไรอ่ะไม่ได้ยังใจเลยไอ้ลูกคนเนี้ย
เดี๋ยวเรากินข้าวกันร้านนี้แล้วกันนะครับแม่ จะได้ไม่ต้องกลับไปทำข้าวที่บ้าน
รับอะไรดีคะ
เอากะเพราหมูสับสองจานครับ ขอไข่ดาวด้วยนะครับ
ได้ค่ะ รอสักครู่นะคะ โอ๊ย โอ๊ย
คุณเป็นไรไหมครับ
ไปจับตัวมันทำไมเฮ้ยตาบาสปล่อยเดี๋ยวนี้นะ
แม่ทำไมแม่ทำอย่างนั้นน่ะ
ก็ใครใช้ให้บาสไปจับตัวแม่ค้าสกปรกคนนี้ล่ะไม่เกี่ยวไม่กินมาแล้วไปกลับบ้าน
แต่เรายังไม่ได้กินข้าวเลยนะแม่
ไม่กินไปกลับบ้านแม่บอกให้กลับก็กลับเร็วเข้าสิ
ขอโทษด้วยนะครับ
ไปมองมันทำไมกลับบ้าน
แม่ค้าเก็บตังค่ะ ฉันวางเงินไปนี่นะ ไปก่อนนะพี่
ให้ผมช่วยนะครับ
คุณ ขอบคุณนะคะ แต่ว่า อย่าดีกว่าค่ะ ถ้าแม่คุณมาเห็นเนี่ย เดี๋ยวเขาว่าฉันอีกค่ะ
หืมแกคิดจะอ่อยลูกชายฉันเหรอนางแม่ค้า
ผมต้องขอโทษแทนแม่ผมด้วยนะครับ ไม่ทราบว่าคุณพอจะทำข้าวผัดหมูให้ผมสักจานได้ไหมครับ
แน่ใจนะคะ ว่าจะนั่งทานได้อะ
ครับ แม่ผมไม่ได้มาด้วยหรอก
<laughs> ถ้างั้นรอสักครู่นะคะ
คิดเงินได้เลยครับ
40 บาทค่ะ
อาหารอร่อยมากเลยครับ ไว้วันหลังผมจะมาทานอีกนะครับ
ขอบคุณนะคะ
หล่อนกล้าดียังไงมาอ่อยลูกชายฉัน หล่อนต้องโดนแบบนี้
คุณป้าคะ คุณป้าทำแบบนี้ทำไมอะคะ
ก็ใครใช้ให้หล่อนมายุ่งกับลูกชายฉันล่ะรู้ไว้ด้วยนะฉันไม่ยอมรับหล่อนมาเป็นสะใภ้ฉันแน่นอน
คุณป้าคะ หนูว่าคุณป้าเข้าใจผิดแล้วนะคะ หนูไม่เคยคิดแบบนั้นเลย
ฉันไม่เชื่อหล่อนหรอกอย่า จำไว้นะเธอจะมาอ่อยลูกชายฉันอีกถ้าไม่งั้นน่ะฉันจะให้คนมาพังร้านหล่อนและจะไล่ที่หล่อนไม่ให้หล่อนมีที่ทำมาหากินเลยไม่เชื่อก็คอยดูเฮ้ย ให้มันรู้ซะมั่ง ว่าไข่เป็นไข่ กระเป๋าฉัน กระเป๋าฉันช่วยด้วยช่วยด้วย
สมน้ำหน้า พี่ปิวมาช่วยไอ้ป้านี่ทำไมอะ
ยุ่งไม่เข้าเรื่องดีนัก
เฮ้ย คุณป้า คุณป้าคะ คุณป้า คุณป้า
แม่ แม่ครับ แม่
คุณป้า
แม่
คุณป้าคะ
แม่ครับ
คุณป้า นี่คุณป้าออกจากโรงพยาบาลแล้วเหรอคะ
เพิ่งออกวันนี้แหละ คือป้าอยากจะมาขอบใจหนูน่ะถ้าไม่ได้หนูช่วยไว้อะป้าคงตายไปแล้ว
ไม่เป็นไรเลยค่ะ แค่คุณป้าปลอดภัยเนี่ยก็ดีแล้วค่ะ
เออ หนูช่วยทำคะน้าหมูกรอบราดข้าวให้ป้ากินหน่อยสิหลายวันเนี่ยป้ากินแต่อาหารโรงพยาบาลอ่ะมันไม่อร่อยเลย
ได้เลยค่ะคุณป้า รอสักครู่นะคะ
จ้ะ
นี่ค่ะ
หนูนี่ขยันดีนะ ลดมือก็ดีด้วย เดี๋ยวว่าอย่างนั้นอย่างนี้เลยนะป้าขอตอบแทนหนูบ้างได้ไหม ป้าจะเปิดร้านอาหารให้ใหญ่กว่านี้แล้วก็ติดแอร์ให้ด้วยแล้วก็จ้างเด็กมาช่วยดีไหม
คุณป้าคะ ที่หนูช่วยคุณป้าเนี่ย หนูไม่ได้หวังสิ่งตอบแทนเลยนะคะ ถ้าคุณป้าจะให้รางวัลหนู หนูขอแค่อย่างเดียวเลยค่ะ
หนูอยากได้อะไรบอกป้ามาเดี๋ยวป้าให้
<laughs> หนูขอแค่คุณป้าอย่าดุหนูอีกก็พอค่ะ
ได้สิไม่มีปัญหา แต่เธอไม่อยากเปิดร้านให้ใหญ่กว่านี้เหรอเธอไม่เสียดายเหรอ
ไม่เสียดายเลยค่ะ
เธอนี่เป็นคนดีจริงๆเลยฉันชอบ
นี่ค่ะ
บางทีฉันอาจจะต้องเปิดใจยอมรับสะใภ้ยากจนคนนี้ เพราะเขาทำให้ฉันรู้ว่า ฉันควรจะทำดีกับคนอื่น ไม่เลือกว่ารวยหรือจน
สีแดงสวยแบบนี้สิถึงจะน่ากินต้องขายได้ราคาดีแน่ๆจอดก่อนค่ะจอดก่อน รอแป๊บนึงนะคะ แอปเปิ้ลหวานๆกรอบๆค่ะแอปเปิ้ลหวานๆกรอบๆค่ะ พี่คะไม่ซื้อหนูหน่อยเหรอคะแอปเปิ้ลเนี่ยหวานกรอบแล้วก็อร่อยมากๆเลยนะคะ
อืมสีสวยน่ากินจังเลยอ่ะงั้นพี่เอาสองลูกนะ
พี่หยิบเองได้เลยค่ะ
จ้า ลูก นี่
ลูกละ50 บาทค่ะ
โอ้โหทำไมแพงจังเลยอ่ะ
ก็นี่มันแอปเปิลนอกนะคะขายราคาเนี้ยไม่แพงหรอกค่ะ
จ้าจ้าจ้า อ่ะนี่จ้ะ
เปิ้ลหวานๆกรอบๆค่ะเอาไหมคะ ฉันเอาด้วยลูกนึงค่ะ นี่ค่ะแอปเปิ้ลหวานกรอบอร่อยอร่อยค่ะ ค่ะ แอปเปิ้ลไหมคะแอปเปิ้ลหวานๆกรอบๆค่ะเอาไหมคะ
ฉันเอาลูกหนึ่งจ้ะ
นี่ค่ะ50 บาท ขอบคุณค่ะ
จ้า เฮ้ยหมา เฮ้ย ขับรถยังไงของมันวะ เฮ้ย ทำไมเป็นอย่างนี้อ่ะ สีตก สีตกได้ไงวะ
อยู่ไม่ได้แล้วไปก่อนล่ะ
เฮ้ย เฮ้ย นี่มันแอปเปิ้ลชุบสีแดงนี่หว่า นี่พวกเราโดนเด็กคนนั้นหลอกแล้วอะ โอ้ยเจ็บใจจริงๆ จอดด้วยจอดด้วย หายไปไหนแล้ววะ หนีไวจริงๆเลย แต่ฉันไม่ยอมแพ้หรอก โดนเด็กหลอกรู้ถึงไหนอ้ายถึงนั่น อ๋อ มันขึ้นมาจากป้ายที่แล้ว มันต้องขายอยู่ที่เดิมแน่ๆเลย แก คุณตำรวจครับ ช่วยผมด้วยครับคุณตำรวจ
คุณใจเย็นครับคุณใจเย็นมีอะไรค่อยๆพูดนะคุณ มาครับทีเนี้ยคุณบอกผมมาได้เลยว่าคุณมีเรื่องอะไรให้ผมช่วย
ทีเนี้ยก็ไม่มีใครจำฉันได้แล้ว
นี่ครับคุณตำรวจ ผมโดนเด็กย้อมแมวขายแอปเปิ้ลชุบสีมา เนี่ยสีมันตกใส่แก้วน้ำของผมอะจนสีแอปเปิ้ลเปลี่ยนเป็นสีเขียวหมดเลยครับเนี่ย
เออว่ะจริงด้วย แค่เดี๋ยวนะ เมื่อกี้คุณบอกว่าเป็นเด็กเหรอครับ
ใช่ครับ ผมเห็นว่าเป็นเด็กอะเลยสงสารไม่เห็นว่าแอปเปิ้ลมันสีแดงน่ากินด้วยก็เลยช่วยซื้อ ไม่คิดว่าจะถูกหลอกเลยอะ เฮ้ยคุณตำรวจ อย่ามัวชวนผมคุยเลยครับมาช่วยตามเด็กนั้นเถอะผมจำได้ว่าเด็กคนนั้นขึ้นรถจากป้ายที่แล้วมา ผมว่าต้องอยู่ที่เดิมแน่ๆเลยครับ รีบไปเลยครับเดี๋ยวเด็กหนีไปก่อน
ไปครับ
โอ้ยโอ้ย ไปครับไปหาต่อ
จีนะคุณ
วันนี้เอาแค่นี้ก่อนแล้วกัน รีบกลับบ้านก่อนดีกว่า
โอ้ย เฮ้ย นี่ไงคุณตำรวจเด็กนั้นปลอมตัว ไปครับเร็ว
ใจเย็นนะคุณช้าหน่อยครับผมหายใจไม่ทันคุณ
ไม่ได้ครับวันนี้ต้องจับเด็กคนนี้ได้เร็วเร็วครับเร็วเดี๋ยวไม่ทัน เร็ว
แม่ แม่เก็บกระเป๋าเสื้อผ้าทำไม
ฉันจะไปอยู่ที่อื่น
แม่จะไปไหน
หลีกไปอย่ามายุ่งไม่ใช่เรื่องของแกเกะกะเฮ้ย เฮ้ยเงิน เอาเงินมาให้ฉัน
แม่ แม่จะพาหนูไปด้วยไหม
นางเด็กโง่ ฉันจะพาแกไปทำไมฉันจะไปตั้งต้นชีวิตใหม่จะเอาลูกแบบแกเนี่ยไปกวนตัวทำไมฮะ
งั้นแม่ก็เอาเงินหนูคืนมา
อุ้ยไม่ได้นี่มันเงินของฉันหลบไป
แม่ หนูเจ็บนะ
ใครใช้ให้แกเนี่ยมาแย่งเงินของฉันทำไมล่ะฮะ ฮัลโหลที่รักฉันเก็บของเสร็จแล้วนะรีบมารับฉันเร็วๆเข้านะ โอเคค่ะ
แม่ แม่อย่าทิ้งหนูนะ หนูสัญญา หนูจะหาเงินมาให้แม่เยอะๆ แม่เคยบอกหนูไง ว่าถ้าหนูหาเงินเองได้ แม่จะอยู่กับหนูตลอดไป
นี่ แกเชื่อที่ฉันพูดด้วยเหรอฉันจะบอกอะไรแกให้นะที่พ่อแกเนี่ยทิ้งฉันไปเนี่ยก็เพราะแกไงตั้งแต่แกเกิดมาเนี่ยแกก็ทำให้ฉันกับพ่อแกเนี่ยจนลงจนลง แกคิดดูนะ ว่าเลี้ยงลูกกว่าจะโตเนี่ยมันต้องใช้เงินเยอะขนาดไหนพ่อแกยังทิ้งแกไปได้เลยแล้วทำไมฉันต้องมารับหน้าที่นี้แทนพ่อแกด้วยฮะ
พ่อหนูเป็นลูกแม่ไง
ลูกเหรอ ในเมื่อฉันเลี้ยงแกมาจนโตขนาดนี้แล้วเนี่ยแกก็น่าจะพอใจได้แล้วบุญแค่ไหนละที่ฉันเนี่ยไม่เอาขี้เถ้ายัดปากแกตั้งแต่ตอนนั้นในเมื่อแกหาเงินเองเป็นแล้วเนี่ยต่อไปนี้แกก็ดูแลตัวเองก็แล้วกัน ลบ
แม่ แม่อย่าทิ้งหนูไปเลยนะ แม่ แม่อย่าทิ้งหนูนะ
ปล่อย
แม่ แม่อย่าทิ้งหนู
ปล่อยสิเว้ยปล่อย
แม่
โอ๊ยโอ๊ย
หนูไปนะแม่
เด็กวะ ปล่อยฉันนะเว้ย
แม่
ผมรู้แล้ว ที่เด็กคนนี้ต้องหลอกลวงคนอื่นน่ะ เพราะต้องเอาเงินให้แม่ชั่วๆนี่เอง
แล้วนี่แกเป็นใครอ่ะแล้วพาตำรวจมาทำไม หลีกไป
นี่คุณครับ คนที่เป็นพ่อเป็นแม่คนเนี่ย มีหน้าที่ที่เลี้ยงดูลูกให้เติบใหญ่เป็นคนดีนะครับ แต่ถ้าคุณไม่ทำหน้าที่นั้นน่ะคุณมีความผิด ใช่ไหมครับคุณตำรวจ
ใช่ครับ แบบนี้ต้องโดนจับด้วยนะครับ ขออนุญาตครับ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยปล่อย
อย่าจับแม่หนูไปเลยนะคะ
นี่หนู แม่หนูก็เป็นคนไม่ดีอย่างเงี้ย หนูยังรักแม่หนูอีกเหรอ
แต่หนูมีแม่แค่คนเดียว แม่จะเป็นยังไง หนูก็รัก เพราะแม่เขาเป็นแม่ของหนู
โถลูก ทอฝันของแม่
แต่แม่หนูอ่ะ เขาเป็นคนไม่ดี ให้ตำรวจจับเขาไปรับโทษเถอะ ส่วนหนูอ่ะ พี่กับคุณตำรวจเนี่ย จะพาหนูไปอยู่ที่ที่เหมาะสม หนูจะได้เรียนหนังสือ ไม่ต้องมาทำอาชีพทุจริตอย่างนี้อีก ส่วนแม่ของหนูอ่ะ ถ้าเขาไม่จิตสำนึกพอเนี่ย พอเขาพ้นโทษมา เขาจะต้องกลับมาดูแลหนู เข้าใจที่ฉันพูดไหม
ไปครับ
แม่
ทอฝัน ดูแลตัวเองนะลูก
แม่ แม่ แม่
หนูไม่ต้องกลัวนะ ในเมื่อชะตาชีวิตนำพาเรามาเจอกันแล้วเนี่ย เดี๋ยวพี่จะช่วยดูแลหนูอีกแรงนึง
แล้วคุณไม่โกรธหนูเหรอคะ
<laughs> ตอนแรกก็โกรธอยู่นะ แต่พอรู้ว่า ทำไมหนูต้องทำอย่างนี้เนี่ย ฉันก็โกรธไม่ลงหรอก แต่ครั้งนี้หนูต้องสัญญานะ ว่าต่อไปนี้ จะไม่ไปหลอกลวงใครอีก โอกาสอะ มีมาแล้วนะ อยู่ที่หนูว่าจะกลับตัวเป็นคนดีได้หรือเปล่า เพราะถ้าหนูกลับตัวเป็นคนดีแล้วเนี่ย โอกาสอะ ก็จะมีให้หนูอย่างนี้ตลอดไป
ค่ะ หนูเข้าใจแล้วค่ะ หนูจะไม่ทำอาชีพแบบนั้นอีกแล้ว หนูอยากเป็นคนดีแล้วก็มีชีวิตที่ดีค่ะ
ดีมาก ไปกับพี่นะ พี่จะพาหนูไปอยู่ที่มูลนิธิ ที่นั่นอ่ะ เขาจะดูแลหนูอย่างดี <laughs> นี่จำไว้นะ ไม่มีใครเลือกเกิดได้ แต่หนู เลือกที่จะเป็นคนดีหรือคนเลวได้